วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำ หมูกรอบของนอร์เวย์นะคะ คนนอร์เวย์เขาจะนิยมทานกัน ช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ แต่ว่าเราจะมาทำเป็นหมูกรอบเป็นอาหารไทยเนาะ แต่ว่าเราจะทำสไตล์นอร์เวย์ เมื่อคืนก็ละลายหมูทิ้งไว้แล้วก็หมักไว้เรียบร้อย นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากที่เราหมักไว้ก็คือเกลือกับพริกไทยเท่านั้นเองนะคะ พอละลายหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ สักประมาณหนึ่ง ระหว่างนั้นเราก็เปิดเตาอบรอเลยนะคะ อยู่ ที่เปิดไฟบนล่างนะคะ 200 องศานะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอา แผ่นอลูมิเนียมนะคะ เอาอลูมิเนียมฟอยล์ที่สำหรับใช้ ห่ออาหารนะคะ เราจะปิดทับลงไปนะคะ เราก็ห่อแบบนี้นะคะ พอครบ1ชั่วโมงแล้วเราค่อย เอาหมูออกมานะคะ แล้วก็เทน้ำออกนะคะ แล้วก็กลับหมูนะคะ ลืมบอกไปว่าเมื่อกี้เราด้านที่เป็นหนังลงด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะตอนที่1ชั่วโมงผ่านไปแล้วเรามาดูกันอีกทีนึง ถ้าอยากให้หมูนุ่มก็อบนานหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิด ธรรมดาธรรมดาก็ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวค่อยเรามาดูอีกรอบค่ะ เรียบร้อยนะคะ หลังจากอันนี้เราเพิ่มเวลาไปชั่วโมงครึ่งเราอยากให้หมูนุ่มหน่อย อันนี้เอาออกมาจากเตาอบนะคะ ร้อนๆเลย เดี๋ยวเรามาแกะกันนะคะ นะคะ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำออกนะคะ เทน้ำออก แล้วเดี๋ยวเราก็อบกลับด้านนะคะ แล้วอบอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะ เราเอาเข้าเตาอบนะคะ มันก็เริ่มจะพุๆแล้วนะ เห็นไหม เดี๋ยว ต้องใช้เวลา เดี๋ยวอบอีกสักแป๊บนึงอะค่ะ แล้วเดี๋ยวใกล้ๆเรามาดูกันเนาะ นี่นะคะ อันนี้มันใกล้จะเสร็จแล้ว เราก็ต้องเอามันขึ้นมาให้มัน สูงสุดเลย เพื่อที่จะให้มันโดนความร้อนนะคะ เพื่อจะให้มันแตก มันเขาเรียกอะไร มันป๊อปอะ นะคะ อันไหนที่มันโดนไฟอะ มันก็จะป๊อปหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดอันไหนมันไม่โดน มันก็อาจจะไม่แตก มันก็อาจจะไม่กรอบนะคะ มันก็กรอบแต่มันจะไม่ เขาเรียกอะไร มันไม่ฟูอะ เราก็พยายามเอาฟอยล์ดันมันไว้นะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันเนาะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูกรอบของเรานะคะ ก็จะมีบางส่วนบ้างที่มันไม่โดนไฟเนาะ มันก็จะไม่ค่อยพองเท่าไหร่ แต่ส่วนมากก็โอเคนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คนนอร์เวย์เขาจะกินกันช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ แต่แล้วเราจะมาทำน้ำตก แล้วก็กินกับน้ำจิ้มแจ่วนะ ลูกสาวชอบกิน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย